โอ้กีไทยได้อยู่แต่ได้กัน มันมือลงนั่นเอง มือหนู หน้ารุด
เออแน่นอนแน่นอน
กูดันดีเลย
สวัสดีนะครับ
ว่างูเอ้ยอ่ะก็วนลูกเร่พึ่งได้เร่ง น่าอยู่ตะปูตัวนอเลยก็ไม่บาหมกลับ
งั้นมาเก็บงานฮะ น่าลอกละ
พาลูกน้องเตือนแต่เช้า
<laughs> ทำไม่ได้เดี๋ยวเอารถเกี่ยวมาลากเนาะ ไปขนรถเกี่ยวมาเลย ลงดึงได้อยู่
อีกนิดเดียวก็ขึ้นแล้ว
ฮะ นั่นแหละ
ถ้ามันไม่พิงอย่างนั้นมันก็ไม่จมหรอก มันไปแล้วมันไปทิ้ง
มือวิวะโอ้ยมูคะเน่ก็ไม่บะถอย
เดี๋ยวเอารถไถมาลาก ลงลากข้างล่างเลย ตรงนี้นี่ขนาดไถเนาะ ยังจะติดเลยตอนนั้น ไถตั้งแต่หน้าแห้งนั่นแหละ
ว่าเกะชอบถ่ายกลับหัวกลับหาง
วันนั้นสอนเกแล้วบอกเพื่อนก็ไม่กลับโทรศัพท์ดื้อ ต้องไทยเจ๊
เรียกเรียกสิ
เออสมมติแต่วันนั้นเขาเขาพูดว่า YouTube เราก็ไม่เข้าใจ ว่าเขาว่าจะถ่ายลง เยอะ
เดี๋ยวเกมอีกนะเป๊ะ
เอานี่ใครถ่าย
อีกเลย ฮะ โอ้ยา โอ้ตั้งชื่อคลิปเลยพูดเลย มันจะปะไม่ได้ไม่มีอะไร
เมื่อก่อนจมตรงนี้แหละ ลงเลย ขึ้นมานี่เลย อันนี้มันอยู่ติดข้างขนาดถ้าวนมาขึ้นมาเนี่ย บ่ได้ ก่อนคันเร่งมาแล้ว ก่อยเอ้ยถึงไหมเนี่ย ดึงกลับหลังเลยบ่ เวลามันหมดมันหมดเลยนะรถเกี่ยว <laughs> เมื่อกี้เสียศูนย์บอกให้โบกขึ้นแล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่ คนยังจม โอ้ยาว เงยเว้ย ไม่ได้ที่ล็อกมามัน อะไร
อย่าโม
ที่ล็อกหรอ
อืม
โอ้ จะได้ล้างจอดก็สั่งมาลงอีก
อืมอืม
เหลืออีกแค่สองปากเอง
จะเกี่ยวให้หมดเนี่ย เมื่อกี้เท่าแกให้ขึ้นแล้ว
แต่ถ้า
ขึ้นไปถ่ายข้าวนะยังไม่ให้ขึ้น
ล็อกไม่อยู่
ให้เกี่ยวให้หมด
ตราตัวนี้ครับ
นี่นี่ ลง ล็อกแล้วเด้อทางนี้
ก่อนนะเตือนชิงนะไม่กลางด้วย
แปดห้าเอาอยู่เออล็อกแล้วล็อกใส่ทางนู้น เอ้ยสายโลพอไม่ต้องไฮหรอกเดี๋ยวมันขาด แต่โลมันต้องเหยียบกันเร่ง อู้ลองดูหลุมที่มันจมมานั่นว่ะ ที่ตู้เอจมมานั่นอ่ะลองดู ทำไม่หายอ่ะ พอดีเลยเนาะ นี่ที่มีทางหน่อย
ก้อนไม่อันนี้เหรอไม่กลับหลังมั้ ใส่ข้างหน้าเลย
ก็ได้อยู่ เป็นไปทำไมวะนะ เรื่องการแสดงค่ะรถไฟจะลงได้เนี่ยจะน้องโจ้โมโต้ย โจ้น้องเปล่า เออเชียบเราเด้อ
เออ กลับรถนี่อันตราย
แล้วแต่วิจัยเลย คันนี้หลายหลุมแล้วนะ